อวสานวัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นควันดำ ISUZU จับ D-Max ร่างจำแลงใส่แบตเตอรี่เสียบปลั๊กพร้อมจำหน่ายปี 2026 นี้ทำตลาดที่ยุโรปตะวันออกกลางออสเตรเลียและไทย สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับวันนี้มาอัปเดตสำหรับสาวก ISUZU นะหลังจากที่มีการนำในส่วนของรถต้นแบบนะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 100% ของ ISUZU นะในรุ่น MSEV นะเขาก็มีการปล่อยในส่วนของเครื่องยนต์ 1.9 ไฮบริดออกมาจำหน่ายในบ้านเรานะครับราคาก็เริ่มต้นที่ 800,000 จนถึง 1 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้านะและล่าสุดนะก็จะมีการเปิดตัวนะในปี 2025 สำหรับ ISUZU D-Max BEV กระบะไฟฟ้านะแบบ 100% นะครับในงานมอเตอร์โชว์ปี 2025 นี้นะแต่ที่จะมาจำหน่ายในบ้านเรานะน่าจะเป็นคิวสุดท้ายนะก็จะมีการเปิดตัวแล้วก็จำหน่ายที่ยุโรปนะแล้วก็ตะวันออกกลางนะรวมไปถึงออสเตรเลียนะครับแล้วก็มาที่ไทยนะส่วนสเปคจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันดูนะครับแบบคร่าวๆนะว่าแรงบิดแรงม้านะครับจะโดนใจสาวก ISUZU มากน้อยแค่ไหนนะครับโดยตัวรถนะครับก็จะมีให้เลือก 2 แบบนะทั้งเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับ HEV แล้วก็แบบไฟฟ้า 100% นะ BEV และที่สำคัญนะครับเขาก็จะใช้ไทยนะเป็นฐานผลิตนะเพื่อที่จะส่งออกไปที่นอร์เวย์นะยังฝั่งยุโรปรวมไปถึงตะวันออกกลางออสเตรเลียนะที่เป็นพวงมาลัยขวาเหมือนกับที่ไทยนะครับแล้วก็จำหน่ายภายในประเทศด้วยนะครับซึ่งรถไฟฟ้าของ ISUZU นะก็จะมีทั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแล้วก็ 2 ล้อนะครับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อก็จะเป็นแบบ full time นะมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับซึ่งพละกำลังนะถือว่าไม่เลวเลยนะครับ174 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดนะ325 นิวตันเมตรนะครับพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 350 โวลต์นะครับเป็น แบตเตอรี่ขนาด 66.9 กิโลวัตต์ฮาวนะครับความจุนะในการลากจูงก็คือความสามารถในการลากจูงเขาก็อยู่ที่ 3.5 ตันนะครับแล้วก็บรรทุกได้สูงสุดถึง 1 ตันนะวิ่งได้ไกลสุดนะครับก็คือ 300 กว่ากิโลนะประมาณนี้นะครับที่เขาให้ข้อมูลมาที่เขาเคลมไว้นะครับซึ่ง top speed นะครับ130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าอาจจะไม่โดนใจวัยรุ่นเท่าไหร่นะเพราะว่า top speed ค่อนข้างที่จะน้อยอยู่นะครับ130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่ต้องดูว่าเปิดตัวมาจะแรงแค่ไหนนะครับเพราะว่า 174 แรงม้า 325 นิวตันเมตรนะมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวแต่เสียดายนะวิ่งได้น้อยไปหน่อยนะครับ300 กว่ากิโลนะแต่ไม่แน่นะ ISUZU นะน่าจะมีการพัฒนานะครับให้วิ่งได้ไกลกว่านี้นะหากจะเป็นผู้นำนะครับในตลาดโลกนะถือว่าถ้าเทียบกันนะครับในตลาดโลก ISUZU ก็ยังด้อยกว่าคู่แข่งอยู่นะครับสำหรับเครื่องยนต์รวมไปถึงสมรรถนะออปชันต่างๆแล้วก็ชื่อเสียงนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองไทยก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับเคียงคู่กับโตโยต้าได้เลยนะก็ถือว่าบ้านเรานะเป็น ฐานหลักแล้วก็ฐานจำหน่ายทั้งผลิตและจำหน่ายในบ้านเราเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่ง segment นะครับที่ ISUZU นะหมายมั่นปั้นมือนะว่าจะเอามาทำตลาดนะครับเพื่อที่จะแย่งนะในส่วนแบ่ง EV นะเพราะว่าพี่จีนของเราก็มาทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง SUV PPV รวมไปถึงกระบะไฟฟ้าก็เข้ามาแล้วนะก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นนะเจ้าตลาดในบ้านเรานะครับที่จะใส่ออปชั่นมาให้เยอะกว่านี้นะครับรวมไปถึงราคานะครับจะกระโดดไปที่เท่าไหร่นะสำหรับกระบะไฟฟ้า BEV จาก ISUZU นะครับสาวกลองคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่นะหากเทียบกับกระบะจีนนะครับที่เปิดตัวไปนะเมื่อไม่นานมานี้นะครับราคาออปชั่นนะครับไม่ถึงล้านนะครับให้มาดีด้วยนะดีไซน์ก็ถือว่าสวยงามนะครับหาก ISUZU นะครับนำ D-Max นำมาใส่แบตเตอรี่นะครับดีไซน์นะก็ยังจะน่าจะโดนใจสาวกอยู่นะครับก็ถือว่ายังมีความสวยงามความหล่ออยู่ในตัวนะครับแต่ถ้ามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับให้มีความสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะที่สำคัญนะครับออปชั่นนะครับแล้วก็ระยะทางในการวิ่งเนี่ยน่าจะเป็นโจทย์หลักนะที่จะทำให้ D-Max นะ BEV นะครับรุ่นแรกนะขายดีนะครับแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของสาวก ISUZU นะครับก็เป็นไปได้นะสำหรับกระบะเสียบปลั๊กนะครับ BEV แบบ 100% นะครับหรือว่าไฮบริด 1.9 ก็มีให้เลือกนะครับรวมไปถึงขุมพลัง Max Force 2.2 ลิตร และ 3.0 ลิตรนะครับ ISUZU ก็ถือว่าเริ่มที่จะมีตัวเลือกให้กับลูกค้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วแฟนนะครับคิดเห็นยังไงกับกระบะไฟฟ้าแบบ 100% จาก ISUZU นะครับแล้วก็ D-Max Mu-X นะครับจะมีไฟฟ้าแบบ 100% มาให้เราใช้นะครับแต่ว่าที่ไทยต้องรอลุ้นนะว่าจะมาตอนไหนนะครับแฟนๆคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์มาก่อนหน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะราคาออปชั่นจะใส่มาเต็มเหมือนกระบะจีนไหมหากจะไปสู้กับเขานะครับลองคอมเมนต์มาก่อนหน่อยใต้คลิปนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ